คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตแม้จะลำบาก แต่ก็ไม่เป็นอะไรไปสักที หรือบางครั้งรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด หรือโชคดีแบบไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะบอกสิบสัญญาณที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ว่าบุญเก่ากำลังคุ้มครองคุณอยู่ ข้อที่ เจ็ด น่าแปลกใจมาก หลายคนมีแต่ไม่รู้ตัวครับ ดูจนจบแล้วเช็คว่าตัวเองมีกี่ข้อนะครับ ถ้ามี ห้า ข้อขึ้นไป แสดงว่าบุญเก่าของคุณแรงมากครับ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า บุญเก่าคุ้มครองหมายถึงอะไร พระพุทธเจ้าสอนไว้ในพระไตรปิฎกว่า บุญที่เราสร้างไว้ในอดีต ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติก่อนๆ มันจะกลับมาคุ้มครองเราในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่แบบมีเทวดามาช่วย หรือมีอำนาจลึกลับอะไรนะครับ แต่มันคือกฎธรรมชาติ เหมือนเราปลูกต้นไม้ไว้ วันหนึ่งมันจะให้ร่มเงาเรา บุญที่เราทำไว้ มันจะสร้างเงื่อนไข สร้างโอกาส และสร้างการปกป้องให้เราโดยอัตโนมัติ วันนี้เรามาดูกันว่า สัญญาณอะไรบ้างที่บอกว่าบุญเก่ากำลังทำงานอยู่ เตรียมกระดาษจดไว้เลยนะครับ ว่าคุณมีกี่ข้อ ถ้ามีห้าข้อขึ้นไป แสดงว่าบุญเก่าของคุณแรงมากครับ สัญญาณที่หนึ่งหนีภัยได้อย่างหวุดหวิด คุณเคยมีประสบการณ์ที่ควรจะเจ็บ ควรจะเกิดอุบัติเหตุหนัก หรือควรจะเจอเรื่องร้ายแรง แต่พอถึงเวลานั้น มันพลิกผันไปอย่างน่าอัศจรรย์ ผมมีเรื่องเล่านะครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อสมชาย เขาเล่าว่าวันหนึ่ง ขับรถกลับบ้าน ตอนกลางคืนง่วงมาก แล้วก็หลับใน ตื่นมาตอนรถกำลังจะพุ่งชนเสาไฟฟ้า พอเหยียบเบรกก็ไม่ทันแล้ว แต่แทนที่รถจะชนเสาตรงๆ รถมันเบี่ยงไปเอง ไปชนกองทรายที่คนเพิ่งเทไว้ข้างๆถนนเมื่อเช้านั้น เขาบอกว่าถ้าไม่มีกองทรายนั่น วันนั้นเขาคงไม่รอดแน่ๆ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าพลังของบุญ บุญที่เราทำไว้ มันสร้างเงื่อนไข ให้เรารอดพ้นจากอันตรายโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เทวดามาช่วย แต่เป็นกฎแห่งกรรมที่เราสร้างไว้มันคุ้มครองเราอยู่ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ให้หนึ่งคะแนน สัญญาณที่สองพบคนดีเข้ามาช่วยในยามคับขัน เวลาที่คุณเจอปัญหาหนักๆ แล้วมีคนแปลกหน้า หรือคนที่ไม่รู้จักดีเข้ามาช่วยเหลือ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เรื่องเล่าที่น่าสนใจนะครับ มีคุณแม่คนหนึ่งชื่อสมใจ เล่าว่าสมัยยากจน ลูกป่วยหนักต้องการเงินไปโรงพยาบาลแต่เงินไม่พอไม่มีคนให้ยืมเธอร้องไห้อยู่หน้าโรงพยาบาล แล้วมีคุณยายคนหนึ่งเดินผ่านมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น พอได้ฟังคุณยายยื่นเงินมาให้ สามพัน บาทเธอตกใจบอกว่าไม่รู้จักกันจะรับได้ยังไง คุณยายบอกว่า ถ้าคุณไม่รับเงินนี้ก็ไม่มีค่าอะไรกับฉัน ไปช่วยลูกคุณเถอะ ถือว่าฉันทำบุญ แล้วก็เดินหายไปไม่ทิ้งชื่อไม่ทิ้งเบอร์ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ผู้ที่ให้ทานย่อมพบผู้ให้ทานเมื่อตกทุกข์ได้ยาก บุญที่เราให้ไว้มันจะเรียกคนดีเข้ามาช่วยเราในเวลาที่เราต้องการ มันเหมือนกฎแห่งแรงดึงดูด บุญของเราดึงบุญของคนอื่นมาบรรจบกัน ถ้าคุณเคยพบคนดีช่วยในยามคับขัน ให้หนึ่งคะแนน สัญญาณที่สามโชคร้ายกลายเป็นโชคดี สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องร้ายเรื่องแย่ แต่พอเวลาผ่านไปกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตผมรู้จักพี่ชายคนหนึ่งชื่อองอาจ ทำงานบริษัทใหญ่เงินเดือนดีตำแหน่งสูง แล้วโดนไล่ออกแบบไม่มีเหตุผล เขาเครียดมากท้อแท้มากคิดว่าชีวิตจบแล้วอายุ สี่สิบห้า แล้วจะไปหางานใหม่ที่ไหน แต่เพราะว่างานเลยเริ่มทำธุรกิจเล็กๆที่เคยฝันไว้ตอนเด็ก ปีแรกลำบากแต่ปีที่สองธุรกิจเริ่มโต ตอนนี้สามปีผ่านไป รายได้เดือนละหลายหมื่นบาทและที่สำคัญเขามีความสุขมาก บุญที่เราสร้างไว้มันทำให้แม้แต่เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นโอกาสใหม่ มันเหมือนพระพุทธเจ้าสอนว่า ในทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่ แต่มีเฉพาะคนที่มีบุญเท่านั้น ที่มองเห็นโอกาสนั้นและคว้ามันได้ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ให้หนึ่งคะแนน เดี๋ยวนะครับคุณนับไปกี่ข้อแล้วถ้ามีสามข้อแล้วยินดีด้วยนะครับบุญเก่าคุ้มครองคุณอยู่แน่ๆ แต่ยังมีอีกเจ็ดข้อและข้อที่เจ็ดน่าแปลกใจมาก หลายคนมีแต่ไม่รู้ตัว ไปต่อเลยครับสัญญาณที่สี่มีสุขภาพแข็งแรงแม้ไม่ได้ดูแลมากนัก คุณอาจจะกินไม่ค่อยดีนอนไม่ค่อยพอไม่ค่อยออกกำลังกายแต่ร่างกายยังแข็งแรงไม่ค่อยป่วยหรือถึงป่วยก็หายเร็ว มีคุณน้องคนหนึ่งชื่อชัยเล่าว่าเขาทำงานหนักนอนดึกทุกวันกินอาหารไม่ตรงเวลา เพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันอายุเท่าๆกันป่วยบ้างโรคประจำตัวบ้าง แต่เขาไม่เคยป่วยเลยแม้แต่หวัด
วันหนึ่งไปตรวจสุขภาพประจำปี หมอบอกว่า คุณโชคดีนะ ที่ร่างกายแข็งแรง ทั้งๆที่ดูแลไม่ค่อยดี เขาบอกว่าคงเป็นเพราะแม่ของเขา ตอนเด็กพาไปบวชเณร และพาไปทำบุญเป็นประจำ แม่เสียแล้ว แต่บุญที่แม่ช่วยสร้างให้เขาไว้ มันคุ้มครองเขาอยู่ พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ที่ให้ยาให้อาหาร ช่วยเหลือคนป่วย ย่อมได้สุขภาพแข็งแรง อายุยืนในอนาคต นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่เป็นกฎแห่งกรรม บุญที่เราให้ มันกลับมาในรูปของสุขภาพพลังกายพลังใจ ถ้าคุณมีสุขภาพดี แข็งแรง ให้หนึ่งคะแนน สัญญาณที่ห้า มีคนรักและเคารพโดยไม่ต้องพยายาม คุณไม่ได้ทำอะไรพิเศษ แต่คนรอบข้างชอบคุณ ให้ความเคารพคุณ ไว้ใจคุณ พี่สาวคนหนึ่งชื่อปราณี เธอไม่ได้สวยมาก ไม่ได้รวยมาก ไม่ได้เก่งมาก แต่ทุกคนที่รู้จักเธอต่างก็รักและเคารพเธอ คนขอความช่วยเหลือเยอะมาก เพราะเชื่อใจ เวลาเธอพูดอะไร คนฟัง เวลาเธอต้องการความช่วยเหลือ คนช่วย เธอเล่าว่าเธอไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่แม่เธอบอกว่า สมัยก่อน แม่เธอพาไปวัดตั้งแต่เด็ก สอนให้ไหว้พระ กราบพ่อแม่ สอนให้พูดจาดี ไม่นินทา ไม่ว่าร้าย บุญที่แม่ปลูกฝังไว้ มันกลายเป็นบุญยลักษณะของเธอ พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ที่ไม่ว่าร้าย ไม่พูดทำลายคนอื่น ไม่ใส่ร้ายใส่ความ ยอมเป็นที่รักของคนทั้งหลาย มีมิตรเยอะ ไม่มีศัตรู นี่คือผลของวจีกรรม คือการกระทำทางวาจาที่ดี บุญจากการพูดดี มันสร้างเสน่ห์ สร้างความน่าเชื่อถือให้เรา ถ้าคนรอบข้างรักและเคารพคุณ โดยไม่ต้องพยายาม ให้หนึ่งคะแนน ถ้าคุณมีครบห้าข้อแล้ว ยินดีมากๆนะครับ แสดงว่าบุญเก่าของคุณแรงมาก แต่ยังมีอีกห้าข้อ และข้อถัดไปคือข้อที่หก ซึ่งเกี่ยวกับเงินทอง แล้วข้อที่เจ็ดจะเป็นข้อที่น่าแปลกใจมาก ไปต่อเลยครับ
สัญญาณที่ หก เงินมีใช้เสมอแม้ไม่ได้รวยมาก คุณอาจจะไม่ได้รวยแต่ก็ไม่ขัดสน เวลาต้องการเงินจริงๆ มันมีทางออกเสมอ ไม่เคยจนถึงทางตัน มีคุณลุงคนหนึ่งชื่อลุงน้อย ทำงานเงินเดือนปกติไม่ได้เยอะ แต่เขาเล่าว่าทุกครั้งที่ครอบครัวต้องการเงินจริงๆ เช่น ลูกเรียนมหาลัยต้องจ่ายค่าเทอม แม่ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล เงินมันมาเสมอไม่รู้มาจากไหน
บางครั้งเป็นโบนัสที่ไม่คิดว่าจะได้ บางครั้งเป็นของขายได้ราคาดีเกินคาด เขาบอกว่าเขาไม่เคยรวย แต่ก็ไม่เคยจนจริงๆ เพราะเขาทำบุญสม่ำเสมอ ถวายภัตตาหารพระทุกวันพระทั้งชีวิต พระพุทธเจ้าสอนว่าผู้ให้ทานย่อมไม่ขัดสน ไม่ได้หมายความว่าจะรวยมหาศาล แต่หมายความว่าเมื่อต้องการก็จะมี นี่คือพลังของทานบารมีที่เราสร้างไว้ ไม่ได้ทำให้เราเป็นเศรษฐี แต่ทำให้เรามีพอเสมอ และความพอนั่นแหละ คือความมั่งคั่งที่แท้จริง ถ้าคุณไม่เคยขัดสนจริงๆ แม้ไม่รวยมาก ให้หนึ่งคะแนน ต่อไป สัญญาณที่ เจ็ด ชอบทำความดีโดยไม่รู้สึกว่าบังคับตัวเอง นี่คือข้อที่หลายคนมีแต่ไม่รู้ตัว คุณชอบช่วยคน ชอบทำบุญ ชอบให้ โดยไม่รู้สึกว่าต้องบังคับตัวเอง หรือทำเพื่อให้คนชม มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ผมรู้จักน้องสาวคนหนึ่งชื่อวิภา เธอไม่ได้รวย แต่ทุกครั้งที่เห็นคนขอทาน เธอให้เสมอ เพื่อนๆถามว่าทำไมให้ เขาอาจจะเอาไปซื้อเหล้านะ เธอบอกว่า ไม่รู้สิ แค่เห็นแล้วอยากให้ หัวใจมันบอกให้ให้ เธอยังชอบทำอาหารแจกคนแก่คนจนตอนเช้าวันหยุด ไม่มีใครบอกให้ทำ ไม่มีใครรู้ด้วย ไม่ได้โพสต์โซเชียล แค่ทำแล้วมีความสุข วันหนึ่ง เธอเจอพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่า หนูมีบุญเก่ามาเยอะ ชาติก่อนคงทำบุญมามาก เลยชาตินี้ชอบบุญโดยธรรมชาติ นี่คือสัญญาณที่สำคัญมากนะ พระพุทธเจ้าสอนว่าความต้องการทำความดีโดยธรรมชาติ เกิดจากบุญที่เราสร้างมาช้านานหลายชาติ มันฝังลึกในจิตใต้สำนึก เลยทำให้เราชอบบุญโดยไม่ต้องคิด คนที่มีสัญญาณนี้แสดงว่าบุญเก่าแรงมาก และจะทำให้ชาติหน้าเกิดในสุคติอีกด้วย ถ้าคุณชอบทำบุญโดยไม่ต้องบังคับตัวเอง ให้หนึ่งคะแนน ข้อนี้สำคัญมาก ต่อไปสัญญาณที่ แปด ไม่มีศัตรูตัวฉกาจ คุณอาจจะมีคนไม่ชอบบ้าง แต่ไม่มีใครเกลียดคุณจนอยากทำร้ายคุณจริงๆ ไม่มีศัตรูร้าย ไม่มีคนอาฆาต มีพี่ชายคนหนึ่งเล่าว่า เขาทำธุรกิจมาหลายสิบปี แข่งขันในตลาดที่ดุเดือด มีคู่แข่งเยอะ มีคนอิจฉาบ้าง แต่ไม่เคยมีใครมาทำร้ายเขาจริงๆ ไม่เคยโดนฟ้อง ไม่เคยโดนใส่ร้าย ไม่เคยโดนทำร้าย เขาบอกว่าเขามีหลักคือไม่ทำลายใครเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ ธุรกิจแข่งขันได้ แต่ไม่เคยใช้วิธีการสกปรก ไม่เคยฉ้อโกง ไม่เคยโกหก ไม่เคยใส่ร้ายคู่แข่ง เพราะพ่อสอนไว้ว่า อย่าสร้างศัตรู เพราะศัตรูจะตามมาทุกชาติ พระพุทธเจ้าสอนว่าผู้ที่ไม่สร้างเวร ไม่สร้างศัตรู ไม่ทำลายผู้อื่น ย่อมไม่มีศัตรูตัวฉกาจมาทำลายตอบ นี่คือผลของการมีเมตตา มีกรุณา ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น บุญจากการไม่สร้างเวร มันคุ้มครองเราจากศัตรู ถ้าคุณไม่มีศัตรูร้าย ไม่มีคนอาฆาต ให้หนึ่งคะแนน ต่อไปสัญญาณที่ เก้า ชีวิตอาจลำบาก แต่ไม่เคยสิ้นหวัง คุณอาจจะเจอปัญหามากมาย ชีวิตอาจจะหนัก แต่ในใจยังมีความหวัง ยังมีกำลังใจที่จะสู้ต่อ มีคุณป้าคนหนึ่ง สามีเสีย ลูกป่วย ต้องเลี้ยงดูคนเดียว เปิดร้านอาหารเล็กๆ รายได้น้อย หนี้เยอะ หลายคนมองว่าชีวิตเธอน่าสงสาร น่าสมเพช แต่เธอไม่เคยรู้สึกอย่างนั้น เธอบอกว่ายังมีอีกวันพรุ่งนี้ ยังมีลูกให้เลี้ยง ยังมีอาหารให้ขาย ยังมีลูกค้ามาอุดหนุน เธอยิ้มได้ทุกวัน ทั้งๆที่ชีวิตหนัก คนถามว่าทำไมไม่ท้อ เธอตอบว่า เคยไปวัดทำบุญ พระอาจารย์บอกว่าการที่ยังมีชีวิตอยู่ การที่ยังมีกำลังใจสู้ นั่นแหละคือบุญ พระพุทธเจ้าสอนว่า วิริยะ ความเพียร ความไม่ท้อถอย เกิดจากบุญที่สั่งสมมาช้านาน หลายชาติ มันฝังลึกในจิตใต้สำนึก เลยทำให้เราเช่าบุญโดยไม่ต้องคิด คนที่มีบุญเก่าแรง แม้จะเจอทุกข์มากแค่ไหน ก็ไม่สิ้นหวัง เพราะบุญมันเป็นเหมือนแสงสว่างในใจ ที่ทำให้เรามองเห็นทางออกเสมอ คนที่ไม่มีบุญ เจอปัญหานิดเดียว ก็ท้อ ก็คิดสั้น แต่คนที่มีบุญ เจอปัญหาหนักแค่ไหน ก็ยังลุกขึ้นสู้ได้ ถ้าคุณเคยเจอปัญหาหนัก แต่ไม่เคยสิ้นหวังจริงๆ ให้หนึ่งคะแนน
สัญญาณที่สิบได้พบพระธรรม ได้เข้าใจความจริงของชีวิต นี่คือสัญญาณที่สำคัญที่สุด คุณได้มีโอกาสเรียนรู้พระธรรม เข้าใจเรื่องกรรม บุญ บาป ทุกข์ และทางออกจากทุกข์ มีน้องชายคนหนึ่งชื่อพันธ์ เขาเล่าว่าตอนหนุ่มๆ เขาเป็นคนไม่ดี ติดเหล้า ติดบุหรี่ เล่นการพนัน ทำร้ายคน ชีวิตวุ่นวาย เต็มไปด้วยปัญหา วันหนึ่ง เพื่อนชวนไปวัด เพื่อนบอกว่าไปฟังเทศน์ เขาไม่อยากไป แต่ไปเพราะเพื่อนชวน พอฟังเทศน์เรื่องกรรม เรื่องทุกข์เกิดจากความไม่รู้ เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างตื่นขึ้นในใจ นั่นกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต เขาเริ่มฟังธรรมะ เริ่มปฏิบัติธรรม เริ่มเปลี่ยนตัวเอง ตอนนี้สิบปีผ่านไป เขาเป็นคนละคน เขาบอกว่าการได้เจอพระธรรมคือโชคดีที่สุดในชีวิต พระพุทธเจ้าสอนว่าการได้พบพระธรรมเป็นบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะในโลกนี้มีคนเกิดมานับร้อยล้านคน แต่มีกี่คนที่ได้เกิดในยุคที่มีพระพุทธศาสนา มีกี่คนที่ได้ยินเสียงพระธรรม มีกี่คนที่เข้าใจและปฏิบัติได้ การที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้ การที่คุณสนใจเรื่องธรรมะ นั่นแหละคือสัญญาณที่ว่าคุณมีบุญเก่ามหาศาล เพราะบุญเก่ามันนำพาคุณมาพบธรรม มาเรียนรู้ทางออกจากทุกข์ นี่คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่บุญเก่าให้เรา ถ้าคุณได้เจอธรรมะ ได้เข้าใจชีวิต มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้หนึ่งคะแนน คะแนนของคุณ หนึ่งถึงสาม ข้อ บุญเก่ายังมีอยู่ แต่ควรสร้างเพิ่มอย่างสม่ำเสมอ สี่ถึงหก ข้อ บุญเก่าคุ้มครองคุณอยู่ ดีมาก รักษาไว้และสร้างต่อ เจ็ดถึงเก้า ข้อ บุญเก่าแรงมาก คุณทำดีมาเยอะในอดีต สิบ ข้อ คุณมีบุญบารมีมหาศาล รักษาไว้ให้ดี และเป็นกำลังใจให้คนอื่น วิธีเสริมบุญให้แรงขึ้น ถ้าคุณอยากให้บุญเก่าแรงขึ้น หรืออยากสร้างบุญใหม่ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า หนึ่ง ทานบารมี การให้ ให้ทาน ให้ทรัพย์ ช่วยเหลือคนยากจน ให้ธรรม แชร์ความรู้ แชร์คลิปธรรมะ ให้อภัย ปล่อยวางความโกรธ สอง ศีลบารมี การรักษาศีล ไม่ฆ่า ไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิต ไม่ลักขโมย ซื่อสัตย์ ไม่พูดเท็จ ไม่นินทา สาม ภาวนาบารมี การทำจิตใจให้สงบ นั่งสมาธิ ทำใจให้สงบ เจริญสติ ระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ สิ่งสำคัญคือ ทำสม่ำเสมอ ทำด้วยใจจริง ไม่ทำเพื่อคนชม บุญที่สร้างด้วยใจบริสุทธิ์ มีพลังมหาศาล ถ้าคุณชอบคลิปนี้ รู้สึกว่าได้ประโยชน์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปธรรมะต่อๆไป แชร์ให้เพื่อนๆ เพื่อเป็นบุญกุศลร่วมกัน และที่สำคัญ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่า คุณมีกี่ข้อ ผมอยากรู้ว่าคนที่ดูคลิปนี้มีบุญเก่าคุ้มครองกันมากแค่ไหน สาธุครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข เจริญในธรรม สวัสดีครับ